สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกหกล้อ คันนี้ติดเครนนะครับ เครนเป็นยี่ห้อทอร์นาโดนะครับ น้ำหนักยกห้าตันนะครับ เครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้านะครับ เจ โอ แปด ซี เป็นของฮีโน่นะครับ ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่เลยครับ เป็นตัว Z แล้วนะครับ น้ำหนัก ยก ห้าตันนะครับ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ เครื่องยนต์เป็น เจ โอ แปด ซี นะครับ สองร้อยสิบสอง แรงม้า เครื่องแน่นฟิตนะครับ เครื่อง เครื่องฟิตมากๆเลยครับ เครื่องสวยนะครับ เจ โอ แปด ซี นะครับ เป็นรถห้างนะครับ น้ำหนักยกห้าตันนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับ ยาวประมาณสี่เมตรกว่า เปิดท้ายก็อยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ สำหรับตัวนี้คุณลูกค้าสามารถไปใส่ดัมได้นะครับ ไปใส่ดัมก็คือเป็นรถดัมได้เลยนะครับ ดัมได้ยกได้นะครับ หัวมีแคปนะครับ รหัสคัสซีเป็น F F F หนึ่ง เจ เจ นะครับ เป็นรถห้างนะครับ เครื่องยนต์เป็น เจ โอ แปด ซี ภายในก็ครบๆนะครับ ขายกันตามสภาพเลยนะครับ พร้อมใช้ ตัวนี้เป็นหน้าปัด อ่า เป็นเรือนไม้เป็นจอโค้งแล้วนะครับ นี่นะครับ หัวเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ เป็นรถห้างนะครับ ฮีโน่ เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ เจ นะครับ เป็นรถห้างนะครับ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครนเป็นยี่ห้อทอร์นาโดนะครับ เป็นตัว Z ท้อง วี แล้วนะครับ น้ำหนักยกห้าตันนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ หรือคุณลูกค้า จะซื้อแล้วก็สั่งต่อดัมนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อดัมอีกก็ไม่ไม่กี่ตังค์นะครับ ก็ทำเป็นดัมได้เลยนะครับ เพราะกระบะรองรับอยู่แล้วนะครับ พร้อมใส่ดัมได้นะครับ สำหรับร้านวัสดุก่อสร้างคันนี้ เหมาะมากเลยนะครับ ยกได้ดัมได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ดัมนะครับ ก็แนะนำมีอู่ที่แนะนำให้ลูกค้าไปติดดัมได้นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ก็มีอยู่ สองสาม อู่นะครับ ถ้าคุณลูกค้าติดดัมก็จะบรรทุกหินบรรทุกทรายบรรทุกอะไรก็ได้นะครับ ยกได้ดัมได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดัมยังดัมไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่อุปกรณ์ดัม นี่เลยครับ รหัสคัสซี เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ เจ นะครับ เป็นรถห้างนะครับ นี่ไม่ได้ล้างนะครับ คัสซีสวยนะครับ คัสซีการันตีนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ไม่บวมไม่พองนะครับ เป็นยาง เก้าร้อย นะครับ ตัวยางก็เป็นยี่ห้อบริสโตนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกชิฟฟี่แล้วนะครับ เป็นรถห้างนะครับ เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ เจ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ นี่นะครับ หัวก็ยังสวยๆกันอยู่นะครับ แต่ก็ต้องถ้าอยากจะสวยก็ต้องเตบตกแต่งรายละเอียดที่หัวอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ เคนก็ยกดีอยู่นะครับ ปั๊มดีนะครับ ยกไม่อืดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z แล้วนะครับของ ทอร์นาโด นะครับ เป็นตัว Z ท้อง V นะครับ น้ำหนักยก ห้า ตันนะครับ เครื่องยนต์ก็ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เจ โอ แปด ซี สนใจก็มาดูรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ หรือจะโทรมาอีกเบอร์หนึ่งก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ โทรได้ตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับงานนี้คันนี้อาจจะยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปต่อๆไปก็อาจจะเป็นรถพ่วง สิบ ล้อ แบ็คโฮ รถบรรทุก เครื่องเครื่องจักรกลหนักทั้งหมดนะครับ ก็จะนำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ วิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ เป็นรถห้างนะครับ อย่าง เก้าร้อย นะครับ กระบะก็เปิดเปิดฝาท้ายแล้วก็จะอยู่ที่ ห้า เมตรกว่านะครับ ตัวนี้ใส่ดัมได้พอดีเลยนะครับ ถ้าใส่ดัมคือสวยเลยนะครับ เคนก็น้ำหนักยก ห้า ตันนะครับ เป็นท้อง V ตัว Z แล้วนะครับ ตัวนี้ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ ยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยางเป็นยี่ห้อบริสโตนทั้งหมดนะครับ ทั้งหกเส้น นี่เลยครับ เคนสวยๆนะครับ เป็นตัว Z แล้วนะครับ
น้ำอะไรเหมือนกัน
คัสซีสวยนะครับคัสซีไม่มีพองมีบวมเลยนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับพร้อมใช้นะครับ เครนเป็นยี่ห้อทอร์นาโดตัว Z ห้าตันแล้วนะครับน้ำหนักยกห้าตันนะครับเป็นท้อง V ครับ พร้อมใช้นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ขับกลับบ้านได้เลยนะครับไปทำงานได้เลยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ กระบะก็เป็นเหล็กทั้งใบเปิดฝาข้างได้เปิดท้ายได้นะครับ หัวมีแคปนะครับตัวนี้ เกียร์เดิมเครื่องเดิมนะครับเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ สองร้อยสิบสองแรงม้านะครับเป็นรถห้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ายังไม่ถูกใจก็ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะเป็นรถสิบล้อหกล้อรถพ่วงอะไรประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์คือฟันธงเลยนะครับเครื่องสวยมากครับ น็อตที่แต้มทางทางศูนย์แต้มหัวน็อตมาตามปั๊มตาม จุดต่างๆนะครับก็ยังมีรอย mark มาจากศูนย์นะครับก็ยังมีรอยแต้มรอย mark อยู่เหมือนเดิมนะครับ สภาพสวยนะครับเครื่องยนต์ เครื่องดีนะครับคัสซีก็สวยนะครับ เครนก็สวยนะครับ น้ำหนักยกห้าตันนะครับนี่เลยครับเครื่องสวยมากครับ น้ำหนักยกห้าตันเป็นเครนยี่ห้อทอร์นาโดนะครับ ตัว Z นะครับ ท้อง V สามปลอกสองชักนะครับ เครนตัวใหญ่นะครับห้าตัน สนใจก็มาชมรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปต่อๆไปก็จะเป็นรถบรรทุกประเภทรถพ่วงรถสิบล้อหกล้อประมาณนี้นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท เครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้านะครับเครนเป็นยี่ห้อทอร์นาโดห้าตันนะครับ ท้อง V ตัว Z แล้วนะครับ นี่นะครับงานพวกนี้ก็ยกได้หมดนะครับ น้ำหนักยก ห้า ตันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ทาง ช่อง YouTube นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี สี่เก้า นะครับ รถยังไม่เก่าเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ